เรียนทุเรียนโลละร้อย ร้อยยี่สิบห้านะคะ
พอแล้วด้วยนะ
ดูลิ้นจี่แม่ดูลิ้นจี่ ลูกเบอเริ่มอ่ะ
ไหนดีคะมาสั่งเลยจ้า
โลห้าสิบลูกใหญ่มาก
สี่โลร้อยสามโลร้อยเลยจ้า
ไปทางไหน ไอ้ซื้อยาสูบให้พ่อก่อน สองโลห้าสิบ ไปสี่โลร้อย มาเดินตลาดกับซันนี่ เฮ้ยชุดน่ารักน่ารัก ห้าสิบบาท ชุดนอนน่ารักน่ารัก ลอตเตอรี่รองเท้า เฮ้ยชุดน้ำงามแปดสิบบาทเลิศแปดสิบบาทเลย เอ๊ะคืองามแท้
น่าจะของใส่ได้เนาะ
<laughs> ใครใส่ได้ หอม ฉันใส่ไม่ได้เหรอแม่
นั่นน่ะเขากลับมาซอยดี